ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยครับ ก็เข้าสู่ช่องไอ้บอกเก้านะครับ ก็ท่านผู้ชมอาจจะคิดว่าอีกแล้วเหรอ <laughs> เจอคลิป short ไปอันนี้วิดีโออีก คือผมมีเพชรทั้งหมด106เพชรครับ ผมสามารถซื้อคาเอเลี่ยนได้แล้วรออะไรซื้อเลย ซึ่ง โอ้โหเลย5 ชั่วโมงจะ restock นะครับ ก็รีบซื้อเลยครับคาเอเลี่ยนนะนี่ผมก็ซื้อมานะ ก็ เอนะก็รีบซื้อกันเลยนะครับเหลือ5 ชั่วโมงนะ ไปก็คลาสเอเลี่ยนนะครับ มันจะได้ปืนรังสีนะครับ แล้วก็ บวกการมองเห็นเวลากลางคืนด้วยนะครับ เหมือน กับแคมเปอร์เลยนะครับ แล้วก็วิ่งช้าลงนะครับเมื่อเทคโนโลยีเอเลี่ยนแล้วก็ไปก็คือปืนนะครับ ถ้าลงก็ไปจะวิ่งช้าแล้วก็ต้อง reload นะ แล้วก็ระดับ2เนี่ยก็คือเทคโนโลยี เอเลี่ยนเนี่ยจะชาร์จเร็วขึ้นนะครับ ระดับ3ก็คือวิ่งเร็วขึ้น ตอนนี้เอเลี่ยน ก็เทคโนโลยีเอเลี่ยนนะครับกำลังเต็มในเรื่องของการชาร์จปืนนะ ก็ ดีเลยเพราะว่าถ้าท่านผู้ชมนะครับ มีเพชรประมาณ100เพชรแล้วซื้อเอเลี่ยนเนี่ยสามารถไปต่อกับ ไซบอร์กกับไอ้นักเผาไฟได้เลยนะ ถือว่าดีนะครับ ก็ ประมาณนี้นะ ก็วันนี้มา รีวิวคัสเอเลี่ยนเฉยๆนะครับ แล้วก็เดี๋ยวให้ดูความวุ่นวาย100 วันนะครับ นี่ นะ นี่อ่ะ อันนี้คือ quest ที่ผมทำนะครับ อันเนี้ยมันได้5เพชรเลยนะ ก็รีบทำเลยนะครับ ก่อนที่อันนี้จะหายไปนะครับ อย่างเหมือนกับ ลาวานะ มาโชว์ให้ละไปละบาย